สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการ ghoart นะครับวันนี้เราจะมา คุยกับน้องอะไรครับ
บีมค่ะ
อ่าน้องบีมน้องบีมจะมีเรื่องเล่าประสบการณ์ขนหัวลุกจากทางบ้านมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับอ่าเริ่มได้เลยครับ
ก็คือเหมือนตอนสมัยตอนอยู่ป .สี่ ป .ห้า นะคะ เหมือนแบบเคยไปเล่นกับรุ่นน้องคนนึงแล้วเหมือนครอบครัวเขาอย่างเงี้ย
ครับ
เหมือน คิ ให้เรียกไงดีอะคะเป็นปู่เป็นตาอะไรสักอย่างเหมือนเขาเคยเล่นของแล้วเขาไม่ค่อยชอบให้แบบไปยุ่งกับหลานเขาเขาห่วงหลานแบบไม่อยากให้ใครเล่นด้วยเลยค่ะ
ครับ
แล้วเหมือนพอ ตกดึกวันนั้นนะคะ
ครับ
เขาเหมือนหนูแบบไปซื้อของทำขนมกับแม่แล้วเหมือนหนูก็นั่งอยู่ที่รถมอไซค์อย่างเดียว แล้วมันเหมือนแบบมันลมเย็นๆอะมันผ่านหลังไปแล้วหนูก็คิดในแง่ดีว่าเออลมหรือเปล่าก็เลยเรียกแม่กลับบ้านกัน
ครับ
แล้วเหมือนหลังจากแบบกลับบ้านไปอย่างเงี้ยก็จะเหมือนมีค้างคาวอะวนวนเต็มบ้านค่ะแล้วก็เข้ามาในบ้าน แล้วก็เหมือนกับแบบที่บ้านหนูเขาเชื่อนะคะว่าถ้าแบบ ไอ้นี่ถ้า ค้างคาวเข้ามาก็เหมือนแบบมีผีเข้ามาด้วย
ครับ
และก็เหมือนแบบเออก็เชิญคล้ายๆกับหมอผีมั้งคะหนูก็ไม่แน่ใจทีเนี้ยก็เชิญมา แล้วเหมือนกับแบบเขาก็มีเทคนิคอะไรของเขาสักอย่างเหมือนเขาให้เอาเหมือนยังไงอะ น้ำตาเทียน และใส่ลงไปในน้ำค่ะแล้วก็ เหมือนแบบก็ให้ล้อมวงดูกันถ้าแบบ ถ้าไม่มีใครอะก็คือแค่คิดไปเองแต่ถ้ามีอะก็ ก็ต้องไปเหมือนแบบไปขอเขาไม่ให้เขามาอีก
ครับ
แล้วก็ พอแบบล้อมวงกันสี่คนนะคะมีหนูมีแม่แล้วก็มีพี่ แล้วก็มีหมอคนนั้นแล้วก็เหมือนแบบมีคนอะโผล่มาเป็นคนที่ห้า
อะ
แล้วคือเหมือนแบบ หนูเป็นคนเจออย่างเงี้ยเขาก็ต้องให้หนูอะเลือกว่าที่จะ กินน้ำเทียนหรือว่าจะเอาไปอาบ
ครับ
หนูอะก็ไม่อยากกินนะทีเนี้ยก็เหมือนก็เอาไปอาบใช่ไหมคะแล้วพอมาวันต่อมาอย่างเงี้ยก็เจอเหมือนเดิมค่ะแต่เป็นผู้หญิง เหมือนแบบก็อยู่ใกล้ๆกับบ้านคนแรกที่มาเจอแล้วเหมือนแบบพอเราเหมือนอันเนี้ยเป็นครั้งแรกของหนูใช่ป่ะที่แบบเจอผีอันเนี้ยแล้วก็เหมือนแบบหนูก็เห็นมาเรื่อยๆเลยค่ะเห็นมาตลอด
อืม
เห็นเงาดำๆตัวใหญ่ๆยืนอยู่หน้าบ้านบ้างแล้วเหมือนแบบ พอเวลาอย่างเงี้ยหนูนอนคนเดียวใช่ไหมคะก็จะชอบได้ยินเสียงตอนกลางคืนตลอดเลยค่ะแบบ
ครับ
ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงใครเหมือนกันนะคะ ทั้งบ้านหนูจะเป็นข้างล่างมันจะเป็นคล้ายๆแบบ เป็นห้องแต่ตอนนี้ไม่มีใครอยู่แล้วเหมือนแบบได้ยินเสียง เสียงแบบเดินบ้างแล้วก็เสียงเปิดประตูห้องบ้าง
ครับ
บางคืนหนูยิ่งแบบหนูนอนดึกๆอย่างเงี้ย ก็แบบได้ยินเสียงบางคนเคาะประตูบ้าง
อืม
บางครั้งหนูก็เผลอตอบไปแล้วก็แบบ อีกวันหนึ่งก็แบบไอ้นี่เจออะไรไม่ดีแล้วก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่หนูป สี่จนตอนนี้หนูแบบมสองแล้วค่ะแบบเจอมาเรื่อยๆเลย
ครับ
ไม่รู้ว่าเจอมาได้ยังไงเหมือนกันเหมือนแบบหนูก็ไม่ได้ไปลบหลู่ใครเขานะคะก็เหมือนกับแบบเขาก็มาเรื่อยๆแล้วค้างคาวก็เหมือนแบบวนรอบบ้านตลอดแต่ก็ไม่ค่อยเข้ามาในบ้านเลยค่ะ
ครับ ก็ ก็มีประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ อุ๊ย น้องเล่าได้ดีมากเลยอะ ขอบคุณนะครับที่มาเล่าในรายการ ghoart วันนี้
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ